เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
แปดนาฬิกาสิบห้านาทีทั่วโลกติดโควิด สิบเก้า กว่า สามสิบหกล้านเจ็ดแสนสามหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบเก้า รายเพิ่มขึ้น สามแสนสี่หมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบ รายเสียชีวิต หนึ่งล้านหกหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบสอง รายสหรัฐอินเดียยอดยังพุ่งฟากเมียนมาวันเดียวติดเชื้ออีกกว่า หนึ่งพันสิบสอง รายยอดรวมกว่า สองจุดสอง หมื่นรายแล้ว แปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีตม.บุกรวบเมียของสารวัตรปราบปรามหลอกต่างด้าวต่อวีซ่ากว่า ห้าร้อย คนแต่ไม่สามารถดำเนินการได้ แปดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีหนึ่งเก้าหนึ่งบุคคลสามจุดจับเว็บไซต์พนันออนไลน์เครือข่าย เอ เค สี่สิบเจ็ด พบทำสองเดือนมีเงินหมุนเวียนกว่า ห้าร้อย ล้านบาท ล่าสุด แปดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีสื่อต่างประเทศรายงานระทึกกลางดึกไฟไหม้อพาร์ตเมนต์สามสิบสามชั้นเมืองอุนซันเกาหลีใต้เจ้าหน้าที่รุดช่วยอพยพผู้พักอาศัยกว่าร้อยชีวิต
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup